คุณเคยรู้หรือเปล่าว่า คุณเป็นผู้ที่สามารถดึงดูดพลังความมั่งคั่งได้ โดยใช้พลังจิตอันวิเศษของคุณ ดึงดูดความมั่งคั่งร่ำรวย มากมายอย่างเหลือเฟือ นิกกี้ Powerful Mind ยินดีต้อนรับผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่พอดแคสต์ดีๆ เพื่อเพิ่มพลังความมั่งคั่ง ขอนำเสนอ เคล็ดลับ 8 ประการ ดึงดูดเงินเข้ากระเป๋าสตางค์แบบสบายๆ นี่เป็นเคล็ดลับจาก BobProctor ที่ได้ใช้กฎแรงดึงดูดนี้ เป็นเครื่องมือที่ทรงพลังในการดึงดูดเงินเข้ากระเป๋าสตางค์ของคุณอย่างง่ายและรวดเร็ว BobProctor ได้ใช้เคล็ดลับนี้ในการทำให้กระเป๋าตังค์เป็นกระเป๋าตุง ทุกท่านสามารถฝึกกฎนี้ได้ทุกวัน โดยการใช้กฎแห่งแรงดึงดูด หรือ Law of Attraction เพื่อเชื้อเชิญเงินทองความมั่งคั่งเข้ามาหาคุณอย่างง่ายดาย และต่อจากนี้คุณกำลังจะได้เรียนรู้และเข้าใจสัมพันธภาพระหว่างความคิด ความเชื่อ และการจินตนาการ และการขอความมั่งคั่งให้เข้ามาในชีวิตของคุณ BobProctor ได้แนะนำแนวทางให้คุณได้ตระหนักถึงความเชื่อในความสามารถของคุณในการดึงดูดความมั่งคั่ง และออกแบบชีวิตให้มีความสมบูรณ์พูนสุขในทุกๆด้าน ถึงแม้ว่า BobProctor ได้จากโลกนี้ไปแล้ว แต่คำสอนทางด้านจิตวิญญาณ ความมั่งคั่ง กฎแรงดึงดูด และอื่นๆ ยังได้นำมาใช้กันทั่วโลก เพราะว่าบ๊อบเป็นผู้ที่มีความมุ่งมั่น ต้องการช่วยเหลือทุกๆคนให้มีความสำเร็จ ความมั่งคั่งในทุกๆด้าน ถ้าพร้อมแล้ว ขอเชิญทุกท่านไปค้นหา เคล็ดลับ 8 ประการ เพื่อทำให้กระเป๋าสตางค์มีเงินเข้ามาอย่างไม่ขาดสาย 1. ขอให้กำจัดสิ่งต่างๆที่ไม่จำเป็นในกระเป๋าสตางค์ออกไป และให้กระเป๋าสตางค์ของเราอยู่ในสภาพที่ดีเป็นระเบียบ เหมือนกับการทำความสะอาดบ้านนั่นเองนะคะ เพื่อให้กระเป๋าสตางค์มีพื้นที่ว่าง พร้อมที่จะเติมเต็มสิ่งใหม่ๆที่เข้ามาในกระเป๋าสตางค์ของเรา ขอให้ระลึกไว้ว่า กระเป๋าสตางค์ที่สะอาดและเป็นระเบียบเรียบร้อย สามารถดึงดูดพลังงานที่ดีๆได้ 2. สิ่งที่ควรทำและไม่ควรทำสำหรับกระเป๋าสตางค์ สิ่งที่ควรทำก็คือ ขอให้ใส่เฉพาะสิ่งที่จำเป็นในกระเป๋าสตางค์เท่านั้น ขอให้หลีกเลี่ยงบัตรเครดิต ใบเสร็จรับเงินต่างๆ ที่แสดงถึงการจ่ายเงินออกไป แต่ขอให้คุณเติมกระเป๋าคุณด้วยเงินจำนวนมากๆ เพื่อเป็นสัญลักษณ์ของความมั่งคั่ง และขอให้นำบัตรต่างๆ ที่ไม่จำเป็นต้องใช้ เช่น บัตรสมาชิกที่หมดอายุ นำออกจากกระเป๋าคุณ สิ่งที่ไม่จำเป็นทั้งหลาย ขอให้นำออกไปให้หมด อย่าให้มีในกระเป๋าสตางค์ของคุณ เพราะมันจะแสดงถึงพลังงานที่ไม่ดีต่อกระเป๋าสตางค์ของคุณ 3. ขอให้เก็บกระเป๋าสตางค์ไว้ในที่ที่เหมาะสม ไม่ว่าจะเป็นที่บ้าน ขอให้เก็บกระเป๋าตังค์ไว้ในที่ที่ดูดี เหมาะสม และวางไว้ในที่เดิมตลอด เพื่อแสดงถึงความรู้สึกที่ดี การเคารพต่อความมั่งคั่ง ไม่ควรวางกระเป๋าสตางค์ไว้บนโต๊ะอาหาร หรือวางไว้ไม่เป็นที่เป็นทาง ให้ดูแลกระเป๋าสตางค์เป็นอย่างดี และไม่ควรวางไว้กับพื้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งบนพื้นห้องน้ำ หรือในที่ที่เป็นการแสดงออกถึงการไม่เคารพ และเป็นแหล่งพลังงานลบนั่นเอง 4. การเลือกสีกระเป๋ามีความสำคัญมาก คุณรู้หรือไม่ว่า สีกระเป๋าสตางค์ของคุณเป็นตัวแทนความหมายที่แตกต่างกันออกไป และมีความหมายเฉพาะเจาะจง ขอให้คุณเลือกสีกระเป๋าตามวัตถุประสงค์ของคุณ เช่น สีดำเป็นสีที่ได้รับความนิยมมาก เป็นสีที่ทรงพลัง เป็นตัวแทนของความมั่งคั่งร่ำรวย ความภูมิฐาน และถ้าคุณกำลังมองหาความสำเร็จทางด้านธุรกิจ สีดำจึงเป็นสีที่เหมาะสมมากกับคุณ ในเรื่องของความมั่งคั่งร่ำรวย และการดึงดูดเงิน สีน้ำเงินเป็นสัญลักษณ์ทำให้เงินหดหายไป ทำให้มีความมั่งคั่งได้ยาก จึงไม่แนะนำให้ใช้สีน้ำเงินนะคะ สีแดง สีแดงเป็นตัวแทนของไฟ และไม่แนะนำให้ใช้เป็นกระเป๋าสตางค์ เพราะมันหมายถึงการเผาไหม้ความมั่งคั่งของคุณนั่นเองนะคะ และถ้าคุณต้องการเน้นการเพิ่มขึ้นของการสะสมเงิน หรือการควบคุมการใช้จ่าย สีเหลืองอ่อนเหมาะสมสำหรับกรณีนี้มากๆเลย และเหมาะสมสำหรับผู้ที่กำลังต้องการมองหาความรัก หรือสัมพันธภาพด้านต่างๆอีกด้วย สีเขียวเป็นตัวแทนของการเจริญเติบโตในชีวิต และยังทำให้มีโอกาสทางการเงินเพิ่มขึ้นอีกด้วย เหมาะสำหรับผู้ที่กำลังเริ่มต้นสร้างธุรกิจหรือการลงทุนใหม่ๆ สีเหลืองมัสตาร์ดเหมาะสำหรับการออมทรัพย์เช่นเดียวกันนะคะ ส่วนสีเหลืองพาสเทลเหมาะสำหรับการเสริมโชคเป็นอย่างยิ่งนะคะ จะทำให้คุณโชคดีถ้าคุณใช้สีเหลืองพาสเทลหรือสีเหลืองอ่อนๆนั่นเอง 5. ขอให้หลีกเลี่ยงการใช้กระเป๋าสตางค์มือสอง เพราะทำให้เราได้รับพลังงานที่ไม่เหมาะสม เพราะเราไม่รู้ว่าคนก่อนหน้านั้นมีพลังงานแบบใด เขาเคยโชคดี หรือเขาเคยโชคร้ายมาก่อน ขอให้จำไว้ว่าควรต้องใช้กระเป๋าใหม่อยู่เสมอ และอนุญาตให้ตัวเองได้ใช้กระเป๋าสตางค์ที่มีพลังงานที่ดีเท่านั้น 6. การเพิ่มความมั่งคั่งด้วยสัญลักษณ์ของความโชคดี เพื่อดึงดูดพลังงานด้านการเงินที่ดี โดยการนำเหรียญ3เหรียญกับริบบิ้นสีแดง ถัดจากธนบัตร การทำแบบนี้เป็นการแสดงถึงการไหลเวียนของความมั่งคั่งในกระเป๋าสตางค์และในชีวิตของเราอีกด้วย 7. การจัดระเบียบและจัดเรียงธนบัตรในกระเป๋าสตางค์ทำอย่างไรจะให้เรามีสัมพันธภาพที่ดีกับเงิน เพื่อแสดงความเคารพและการซาบซึ้งต่อเงิน ดังนั้นขอให้จัดธนบัตรของเราเป็นแนวตั้ง ก่อนใส่ธนบัตรลงไปในกระเป๋าสตางค์ของคุณ นี่เป็นการแสดงออกแบบง่ายๆ ที่มีอิทธิพลต่อสัมพันธภาพของคุณ กับกระเป๋าสตางค์และเงินในกระเป๋าสตางค์ของคุณ และขอให้ระลึกไว้ว่าการจัดกระเป๋าสตางค์ที่เป็นระเบียบเรียบร้อยนั้น เป็นการดึงดูดเงินเข้ามาเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะคะ 8. หัวข้อสุดท้ายแล้วนะคะ เป็นการเลือกรูปแบบกระเป๋า แทนที่เราจะเลือกแบบธรรมดาธรรมดา ขอให้พิจารณาเลือกรูปแบบของกระเป๋าเป็นแบบยาวและตรง ควรใช้สี่เหลี่ยมผืนผ้า จะเป็นรูปแบบที่ดีและเหมาะสมที่สุด เพราะคุณไม่จำเป็นต้องพับธนบัตร เพื่อให้พอดีกับกระเป๋าสตางค์ สิ่งนี้ช่วยให้เรามีความโชคดีทางด้านโชคลาภนั่นเองนะคะ การเลือกกระเป๋าสตางค์แบบยาว และมีส่วนของกระเป๋าหลายๆช่อง ช่วยให้การจัดสิ่งของต่างๆเป็นระเบียบยิ่งขึ้น และช่วยให้เราเก็บเงินได้ดียิ่งขึ้นอีกด้วย มันเป็นวิธีที่เราได้ออกแบบความกลมกลืนกับการเงินของคุณ นอกเหนือจากนี้ เราสามารถสร้าง affirmation เพื่อดึงดูดความมั่งคั่งแบบก้าวกระโดดได้อีกด้วย ให้เรามีความมั่งคั่งล้นเหลือในชีวิต และมีสัมพันธภาพที่ดีต่อเงิน มีความมั่งคั่งทั้งหลายทั้งปวงอีกด้วย หนึ่งใน affirmation ที่ BobProctor ได้แนะนำก็คือ ฉันมีความสุข และสำนึกรู้คุณว่าเงินเข้ามาหา เพิ่มปริมาณมากขึ้นในหลากหลายช่องทาง และเพิ่มขึ้นตลอดไป เมื่อฟังมาถึงตอนนี้แล้วนะคะ หลายท่านคงกลับไปสำรวจกระเป๋าสตางค์ของตัวเองดูนะคะว่า กระเป๋าสตางค์ของทุกท่านเป็นสีอะไร ลองพิมพ์บอกมาได้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ได้กดติดตามช่อง Nicky Powerful Mind ขอให้ทุกท่าน เต็มไปด้วยความโชคดี มีความมั่งคั่งร่ำรวย มากมายเหลือเฟือในชีวิต และความสำเร็จในทุกๆด้านนะคะ Have a powerful mind สวัสดีค่ะ